สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มีตัวละครที่ชื่อว่าโบนนะครับหรือว่าคุณลุงโบนเนาะโดยวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนั้นเล่นคุณลุงโบนนะครับกับเซต perk ประจำตัวของคุณลุงโบนเนาะซึ่งจะสามารถทำให้คุณลุงโบนเนี่ยกระโดดหน้าต่างได้แล้วก็มุดไม้ได้ด้วยนะครับซึ่ง perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นะครับกับคุณลุงโบนนั้นจะมี perk อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับ perk แรกนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Reckless นะครับและ perk ที่สองนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Muscle Memory นะครับและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนั้นก็จะมีชื่อ perk ว่า Hunting Enthusiast นะครับโดย perk แรกนะครับหรือ perk Reckless เนี่ยความสามารถของมันนะครับจะทำให้คุณลุงโบนเนี่ยสามารถกระโดดหน้าต่างได้นะครับแล้วก็จะทำให้คุณลุงโบนนะครับฟื้นตัวได้เร็วขึ้นด้วยเนาะสูงสุดอยู่ที่ หก วินาทีเลยนะครับและ perk ที่สองนะครับหรือ perk Muscle Memory เนี่ยความสามารถของมันนะครับคุณลุงโบนเนี่ยจะ craft ระเบิดของตัวเองนะครับได้เร็วขึ้นกว่าเดิมเนาะสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนั้นหรือ perk Hunting Enthusiast เนี่ยความสามารถของมันนะครับจะทำให้คุณลุงโบนเนี่ยสามารถมุดไม้ได้นะครับและก็จะทำให้คุณลุงโบนเนี่ยสามารถมุดไม้ได้เร็วขึ้นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะส่วนความสามารถของคุณลุงโบนนะครับผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยเรื่องแรกเนี่ยผมก็จะมาฝั่งขวานะครับความสามารถของมันนะครับจะทำให้เซอร์เนี่ยได้รับความเสียหายนะครับเพิ่มขึ้นเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ damage ระเบิดของเราเนี่ยที่ระเบิดไปใส่เซอร์นะครับก็จะมี damage เพิ่มขึ้นเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับและเรื่องที่สองนะครับผมก็จะมาตรงกลางนะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อเซอร์นะครับโดนระเบิดของเรานะครับจะทำให้เซอร์เนี่ยเสีย stamina นะครับทั้งหมดที่มีในตัวเลยเนาะส่วน skill ที่ของลุงโบนนะครับผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับหากใครที่อยากเล่นเซต perk ตามผมนะครับก็สามารถอัพตามผมไปเลยเนาะและสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยค่าความแข็งแกร่งนะครับหรือว่าแต้มสีส้มเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวกยี่สิบนะครับมันก็จะรวมได้ที่ สามสิบห้า หน่วยเนาะและสุดท้ายครับค่า stamina เนี่ยหรือว่าแต้มสีเขียวนะครับผมก็จะไปอยู่ที่บวกเก้านะครับมันก็จะรวมได้ที่ สามสิบสี่ หน่วยนะครับซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมในเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องของผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วเนาะหากใครที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับหรืออยากสนับสนุนผมเนี่ยอีกหนึ่งช่องทางเนาะก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับคุณลุงโบนและเซต perk ประจำตัวเนี่ยในเกมมันจะเก่งขนาดไหนครับเกมแรกครับกับคุณลุงโบนในด่าน The Mill นะครับหรือว่าด่านโรงสีนั่นเองเนาะโอ้โหทำไมเซอร์รีบจังเลยวะเนี่ยเพิ่งเปิดเกมมาเมื่อกี้เซอร์ทำเสียงดังแล้วครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะวางแถบไว้ที่ประตูแล้วกันเนาะก็คือแบบว่าถ้าเขามาเปิดประตูเนี่ยยังไงก็ต้องโดนครับโดนระเบิดผมแน่ๆ เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงประตูนะก่อนอื่นขอมาวางประตูนี้ก่อนเลยเมื่อกี้เหมือนจะมี Connie นะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะน่าจะเปิดประตูฝั่งกระท่อมครับทางขึ้น generator เนาะ สำหรับเกมนี้นะครับทีมของเราก็จะมี Leatherface แล้วก็น้องซิซี่นะครับ เกมนี้เรามี Leatherface นะซึ่งน่าจะ ตึงๆอยู่ข้างล่าง เออน่าจะขึ้นยากอยู่ครับ แต่เหมือนประตูนี้มีคนขึ้นมาแล้วปะ ใช่ไหมเมื่อกี้มีคน แพ้ pick lock ครับ คือเกมนี้เราต้องโซนกันดีๆนะ ด้วยความที่ตัวของผมเนี่ยตีเบามากๆเนาะ แล้วก็มีบั๊กหลายอย่างเลย เรื่อง hitbox อะไรเงี้ย ผมก็เลยน่าจะช่วยเพื่อนได้ไม่เยอะครับ แต่ก็จะพยายามช่วยนะ เฮ้ย เหมือนจะมีคนโดนระเบิดผมนะ ฝั่งในบ้านเนี่ยครับ ที่ผมวางไว้อันแรกเนาะ เดี๋ยวเราต้องกลับไปละ คือถ้ามันมี scout อะ โบนมันจะเก่งมากเลยครับ คือตอนนี้มันมี scout แล้วมันวิ่งช้ามากเลย ไม่ได้ดั่งใจวัยรุ่นเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในบ้านหน่อยว่ามีคนขึ้นมาแล้วหรือยัง เมื่อกี้มีคนทำระเบิดผมระเบิดไปแล้วนะ น่าจะขึ้นมาแล้วปะ ขอดูหน่อย อุ๊ย ประตูเปิดแล้วอาจจะขึ้นแล้วครับ ขออนุญาตเก็บแล้วไป craft ไง เราสามารถเก็บฟิวแล้วก็ craft ที่เลือดได้เนาะ แล้วเราก็จะได้ระเบิดกลับมานะครับ ก็คือเอาฟิวที่มันระเบิดไปนี่แหละ ไป craft ในเลือดเนาะ เดี๋ยวก่อน คุณป้าเวอร์จิเนียไง ชุดแดงเลย ชุดแดงอย่างนี้ต้องเจอครับ อุ๊ย เหมือนจะมุด เหมือนจะมุดไง แล้วก็มุดกลับครับ โอ้ ตรงนี้เล่นจุกเด็กได้เลยเนี่ย ผมก็มุดตามเลยละกันถ้างั้น โห น่าจะวนจุกเด็กครับ ดูละ วนจุกเด็กแน่นอนไอ้นี่ แล้วผมมุดช้ามากเลย ขอมุดเร็วๆได้ไหม ทั้งวัน เฮ้ย ยังไง มันอยู่ตรงนู้นครับ Leatherface แล้วขึ้นมาสองคนไง บนนี้ อืม อืม ตีไปหนึ่งทีครับ คุณป้าเวอร์จิเนีย น่าจะลงไปข้างล่างนะผมว่า เฮ้ย ไม่ลงเหรอ อาจจะโดดไปอีกฝั่งครับ อุ้ย ซิซี่ไม่เป่าพิษให้เลย ถ้าเป่าพิษให้ผมหน่อยนะ ผม ผมโดดตามนี่น่าจะได้นะครับ เมื่อกี้เหมือนจะมีคนโดดลงไปข้างล่างนะ คือเราแบบเราโดดตามจริงนะ แต่มันก็ช้ามากครับ กว่าจะโดดตามได้เนี่ยคือเซอร์หนีไปแล้วนะ เวอร์จิเนียไปไหนแล้วครับ เหมือน Leland จะตายแล้วนะ เวอร์จิเนียอยู่ตรงนี้ เห็นสีเสื้อไง สีเสื้อมันสว่างเหลือเกิน สีเสื้อมันสว่างเหลือเกินไง เดี๋ยวผมตีเป็นหนึ่งทีครับ น่าจะลงไปข้างล่างแน่แหละ วนกลับปะ ไม่เดี๋ยวก่อน อยู่ตรงนี้นี่เอง ก็ว่าละ หายไปไหน นึกว่าจะวนกลับครับ โอ้โห ใน ในนี้อะไรวะเนี่ย ในนี้มันอะไรกัน ไวแอด ไวแอด จู่ๆก็ได้ไวแอดเฉยเลย อืม มุดตามไง เหมือนจะมีคนโดดลงไปข้างล่างนะ แต่ผมไม่ตามแล้วกันครับ ขออนุญาตตามไวแอด โอ้แล้ว ไอ้ตรงจูกนี่ก็คือจูกได้ทั้งวันจริงๆนะ เดี๋ยวก่อน เวอร์จิเนียน่าจะโดนระเบิดผมครับ เมื่อกี้ ขอตีหน่อยได้ไหมโอเคได้แล้วหนึ่งคิว คือแบบว่ามันมุดช้ามากเลยครับโบน คือโบนเนี่ยเป็นตัวที่มุดได้ก็จริงครับโดดได้ก็จริงแต่ก็เป็นตัวที่ช้ามากๆเนาะด้วยความที่เขาแก่หรือเปล่าคือแบบว่าช้ามากกว่าจะโดดกว่าจะมุดอะไรได้เนี่ยคือ เซอร์วิ่งไปไกลเลยครับ เมื่อกี้เวอร์จิเนียโดดลงไปข้างล่างเนาะเกมนี้ก็จะเหลือ Ana แล้วก็เวอร์จิเนียนะครับ เดี๋ยวเรา craft ระเบิดแล้วหน่อย
Like an ice cream cone.
ขออนุญาต craft ก่อนครับ อืมเรา craft เร็วจัดไงเอา perk มา เป็น perk ประจำตัวของเราครับ ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีคนมาจิ้มแน่เลย งั้นขอใส่ระเบิดไว้ตรงคุณปู่เลยแล้วกันเดี๋ยวเราต้องไปเก็บฟิวระเบิดของเราด้วยนะครับข้างล่างเนาะ ฝั่งกระท่อมนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนจะระเบิดไปประตูนี้เมื่อกี้มีคนวิ่งผ่าน
Come on
น่าจะเป็นเวอร์จิเนียครับแล้วผมไปเปิดทำไมวะเนี่ย
Jesus.
ผมจะเก็บฟิว
Saving you.
โอเคคุณปู่เลเวลสองแล้วครับตอนนี้ add-on เราทำงานละ จะทำให้เซอร์เปิดยากขึ้นไงเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีคนอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งนะ ฝั่งนั้นครับ เดี๋ยวผมเอาระเบิดไปไว้ในบ้านแล้วกัน ประตูในบ้านครับถ้าเขาขึ้นมาก็จะโดนเนาะ เราก็จะรู้แหละจริงๆก็ไม่ได้โดนครับ ก็คือจะรู้ว่ามีคนขึ้นมาเนาะแต่บางทีก็อาจจะฟุกโดนได้ ประตูนี้เมื่อกี้มีคนน่าจะขึ้นไปแล้วล่ะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้ล็อกหรอ leatherface ขึ้นมาน่าจะไม่ได้ล็อกครับประตูนี้
Don't split.
ประตูนี้ยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย
Had my fun yet.
โอเคเรียบร้อยติดไว้ก่อน ตอนนี้เพื่อนอยู่ไหนกันเอ่ย อืมซิซี่อยู่แบตเตอรี่ครับงั้นเดี๋ยวผมไปดู gen หน่อยละกัน gen มีคนเปิดหรือยังเนี่ยประตูนี้ยังครับ ฝั่งนี้มีคนเปิดหรือเปล่า
Y'all about to see my serious side.
ผมว่าเขาอาจจะใส่ฟิวแน่เลย เฮ้ย Ana
Get over here and take what's coming to you.
เปิดประตูแล้วด้วย Ana Flores ไงครับ มันตันผมปะเนี่ย ผมตามมุดตามเลย ยังไง วิ่งกลับเหรอ โหจะเล่นมุดอย่างเดียวกันเลย จะเล่นมุดกันอยู่อย่างนั้น คือผมมุดช้าไง คุณก็รู้ ก็ยังจะเล่นมุดกันอยู่อย่างนั้น ข้างบนมุดได้ครับ มีเพื่อนจะมาช่วยไหมเนี่ย โอเคคุณปู่ร้อง ตีไงตีไง มันรอมุดส่วนไอ้นี่ผมก็วิ่งช้าด้วยแล้วก็มุดช้าด้วย ตามไม่ทันเลยครับอยากได้สเกลมากเลย ขอสเกลให้โบนหน่อยเล่นกันอยู่อย่างนี้แหละมา ทั้งวัน ผมให้เวลากับคุณเลย Ana ถ้าเพื่อนไม่มาช่วยผมก็เล่นกับคุณอยู่อย่างนี้แหละคือบอลเป็นตัวที่สามารถจุกจุกเด็กได้เลยครับ ด้วยความที่เขาเป็นตัวที่มุดได้ก็จริงครับแต่ช้ามาก โอเคตีโดนสองทีครับ น่าจะเจ็บหนักอยู่ แต่นามี skill ครับผมว่าเขาถึงกล้าเล่นขนาดนี้ อืม มุดสิโอ้ไม่มุดตาม ไปนู่นละ น่าจะลงข้างล่างครับผมว่า ตามรอยเลือดเลย เดี๋ยวก่อนกลับไปที่เดิมเหรอ มันเข้าในป่าไงครับ ผมเห็น อืม อืม โดดหรือเปล่า ต้องโดดแล้วไหม ยังไม่โดดอีกเหรอ ยังอยากจะเล่นอยู่ วนกลับไปที่เดิมครับ ผมก็มุดตามไง อุ้ยมันยืนรอด้วยนี่ เกินไปมาก เกินไปมากครับ มีการยืนรอ น่าจะโดดแล้วครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราตามลงไปข้างล่างเลยแล้วกัน แต่น่าจะไม่ทันครับ เขาไม่น่าจะนอนเนาะ ผมเปิดประตูเลยไง ผมมาเปิดประตูเลย ยังไงครับ อนา ผมตามจริงจังด้วย อุ้ยนึกว่าจะปิดประตู โอ้โห ใครมันล็อกประตูนี้วะเนี่ย เสียดายมาก ถ้าเมื่อกี้ไม่ล็อกนะผมไปดักข้างหน้าเลย น่าจะมุดเข้าไปข้างในครับ กว่าจะโดดลงได้ โบน ขอเร็วกว่านี้ได้ไหม เฮ้ย ไม่ได้มุดเข้าหรอ หรืออาจจะมุดไปแล้วครับ อ้าว ไม่ได้มุด มันย่อด้วย โอ้โห แล้วตายไง มีการย่อแล้วตายเลย เจ็บมาจากไหนครับเนี่ย เจอผมตีเหรอ <laughs> เมื่อกี้เขาคิดว่าเขาน่าจะมุดทันครับ แต่มันไกลไปนิดนึงปะ เจอไง เจอผมคิวไงครับ ถึงแบบผมจะช้าแต่ผมก็ตามไม่หยุด ผมก็ตามดุอยู่ คือแบบเล่นโบนต้องอดทนนิดนึงครับ ไม่อดทนนี่ตาย คือผมอาจจะต้องไล่เก็บเลือดไปก่อน เพื่อเติมคุณปู่ เพื่อนน่าจะช่วยเก็บเลือดหน่อยนะ ซิซี่อ่ะ เฮ้ย เหมือนจะมีคนตายปะ อ้าว ตายแล้ว เกมที่สองครับ กับคุณลุงโบนในด่านแนนซี่เฮาส์ครับ เช่นเคยครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะไปวางระเบิดไว้ที่ประตูเช่นเคยเนาะ เมื่อเขามาเปิดประตูนะครับ ก็จะโดนระเบิดผม หรือไม่โดนเราก็รู้แหละว่ามีคนกำลังขึ้นมาเนาะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเตรียมตัวได้ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาวางระเบิดไว้ประตูนี้ก่อนเลย เมื่อกี้เหมือนจะมีคนมาเปิดประตูแล้วนะครับ น่าจะเป็น Lelend ปะ ไม่รู้ขอวางไปก่อนเลย ตีดตีดตีด อ้าวไม่อยู่แล้ว ไปไหนไม่รู้ครับ วางมาแล้วไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน สำหรับเกมนี้นะครับ ทีมของเราก็จะมีคุณลุงคุกแล้วก็ Johnny นะครับ ก็จะเป็นตัวที่โซนข้างบนเลย เกมนี้ไม่มี leatherface นะครับ เพราะงั้นข้างล่างเนี่ยเซอร์ก็จะเล่นได้ง่ายๆเลยเนาะ แต่ข้างบนเราก็จะโซนได้ตึงๆเลยครับ เมื่อกี้เหมือนมีคนมาเปิดด้วยปะ ไม่รู้ขออนุญาตวางไปก่อน คือเปิดประตูเจอแน่ ติดติดติดแน่นอนครับ ระเบิดแน่นอน คือคุณลุงโบนเนี่ยเป็นตัวละครที่ยังตีเบาอยู่นะครับ เพราะงั้นต้องพึ่งทีมซะส่วนใหญ่เนาะ ถ้าใครจะไปเล่นก็ต้องมีทีมที่ดีหน่อย แต่ผมกดมาคนเดียวครับ เพราะงั้นไม่มีทีมอยู่แล้ว เราต้องสุ่มเอา เกมนี้เหมือนจะมีคนเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยนะ ก็คือ อุ้ย เดี๋ยวก่อน มีคนนอน มีคนนอนข้างล่างครับ ใครเปิดประตูได้ไหม โอเค เหมือน Connie ครับจะตายไปละ เจอระเบิดผมไงแล้วนอนเลยอ่ะ ตึงจัด บอกเลยระเบิดตึงจัด น่าจะโดน Johnny ไล่มาครับ แล้วก็น่าจะเจ็บหนักเนาะ โดนระเบิดผมไปนี่ก็คือตายเลย เกมนี้ก็จะเหลือเวอร์จิเนีย อันนา แล้วก็ Leland ครับ ซึ่งน่าจะขึ้นมาแล้วล่ะ เกมนี้ไม่มีใครดูแบตด้วยครับ งั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูแบตเตอรี่เนาะ Connie ตายไปแล้วหนึ่งตัวก็ทำให้เราสบายใจขึ้นครับ <laughs> คือไม่มี Connie แล้วก็แบบเออสบายใจหน่อย เดี๋ยวผมเอาระเบิดไปวางข้างล่างแล้วกันฝั่งนี้ เผื่อมีคนขึ้นมาครับ แต่ประตูนี้น่าจะยังไม่เปิดนะ นั่นไงว่าละ ไม่เปิดจริงด้วย คือถ้าไม่มีใครเฝ้าแบตเดี๋ยวผมเฝ้าแบตก็ได้ครับ เดี๋ยวก่อน เหมือนระเบิดจะระเบิดข้างล่างปะ มันจะมีคนมา มีคนโดนระเบิดผมไงครับ มันโดนระเบิดไง Leland เฮ้ยแล้วมันมันใช้ยาโชว์เลย Lelend มันใช้ยาโชว์เลยครับ ตึงเกิน เดี๋ยวเราคราฟระเบิดก่อน เดี๋ยวเจอกัน มีคนไปหาคุณปู่ด้วยใครเอ่ย ขออนุญาตคราฟระเบิดกันครับ เหมือนจะมีคนขึ้นมาแล้วนะหนึ่งคน คราฟแล้วก็ไปวางที่เดิมไง เฮ้ยเหมือน Johnny จะคิวไปอีกตัวเลยครับ Johnny ตึงเกิน อย่างที่ผมบอกครับว่าโบนเป็นตัวที่เน้นโซนเนาะ เพราะงั้น น่าจะไม่เห็นผมได้คิวครับ มันตีเบามากนะ ตึงเกินไง Johnny อ่ะ เดี๋ยวเราโซนให้กับเพื่อนแล้วกันครับ น่าจะเป็นอันนาใช่ไหมที่วิ่งขึ้นมา ตอนนี้เหมือนจะอยู่ข้างล่างกันหมดเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ Leland ก็อยู่ข้างล่างครับ เกมนี้เราโซนได้ดี เฮ้ย เดี๋ยวมีคนเปิดปะ นั่นไงเวอร์จิเนีย มันมีคนเปิด
Better cool it. You're starting to bleed.
ขึ้นมาตอนไหนครับเนี่ย น่าจะขึ้นมาพร้อมกับอันนาครับ ซึ่งน่าจะมีหมอกพิษด้วย
Come on back. Don't be a square.
จะทำอะไรครับ จะปาหมอกเหรอ เดี๋ยวก่อน เกมค้างปะ อะไรวะเนี่ย เกมดี เกมค้างครับ เมื่อกี้เซิร์ฟเวอร์ค้างไปเลย ไปไหนแล้ววะเนี่ย ผมว่าน่าจะเปิดประตูแล้วปะ อืม ไม่มีครับ น่าจะแอบหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน เอ้า คุณลุงคุกหลุดไป แล้ว
Get back here and take this pallet.
แย่แล้วครับแบบนี้ ไม่มีรอยเลือดด้วยนะ ผมว่า เวอร์จิเนียน่าจะอยู่ข้างในนี่แหละ นี่ไง ว่าแล้วมันไม่ไปไหนหรอก มันอยู่ตรงนี้แหละ มันไม่ไปไหนหรอก อืม ไม่โดดหรอครับ ยังไม่โดดอีกหรอ โอเค โดดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเติมเรื่องปูหน่อยละกัน น่าจะเลเวลสองครับ และน่าจะทำให้เขาเปิดประตู ยากขึ้นเนาะ
No use in delaying. Come on out.
เกมนี้เราเหลือ Johnny อยู่ครับ
Closest help's over in East Jesus.
ไม่เป็นไร โอ้โห แล้วมายืนบังทำไมวะเนี่ย ยืนบังทำไมคุณลุงคุก หลุดแล้วมาหลุดแบบหน้าประตูด้วยนะ อะไรวะเนี่ย ออกฝั่งนี้แล้วกันครับ ฝั่งนั้นออกไม่ได้เราออกฝั่งนี้แล้วกัน อ้าวแล้ว เหมือน Johnny จะฆ่า Leland ไปแล้ว Johnny ตึงมากเลย Johnny คิวไปสามเลยครับ แล้วเขาเน้นแบบว่าเน้นเติมเลือดด้วยครับ
Those cuts are
เมื่อกี้ เวอร์จิเนียโดดไปข้างล่างเนาะ อยู่ข้างล่างจริงด้วยครับ อยู่ห้องเย็น
Tick tock says
เดี๋ยวผมเติมรอบนี้น่าจะ เลเวลสามครับ เกือบเกือบเลเวลสี่เนาะ เวอร์จิเนียเมื่อกี้อยู่ห้องเย็นครับ น่าจะกำลังขึ้นมา ผมว่าเขาน่าจะกลับไปประตูแบตเตอรี่แน่นอน เดี๋ยวเรารอเติมเลือดก่อนแล้วกันครับ โอเค คุณปู่เลเวลสามเลยครับ ซึ่งอันนี้น่าจะทำให้เขาเปิดประตูยากขึ้นด้วยนะ คือ add-on add-on ของเราทำให้เซอร์เปิดประตูยากขึ้นครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไล่เก็บเลือดเพื่อมาเติมให้ maximum เนาะ น่าจะมองง่ายขึ้น ผมไม่รู้ด้วยว่ากล่องฟิวอยู่ไหนเนี่ย คือตอนนี้เขารอดยากเลยครับ โอเค ตอนนี้ คิว สี่เลยเหรอ เกมที่สามครับกับคุณลุงโบนในด่าน The Mill นะครับ หรือว่าด่านโรงสีอีกแล้วนะครับ โอ้โห คลิปนี้เรามีด่าน The Mill สองเกมเลยนะ มาดูกันว่าเกมนี้ผมจะได้คิวหรือเปล่า เพราะว่าเกมเมื่อกี้นั้น Johnny คิวคนเดียวไปเลยสี่ตัวครับ คือแบบเก่งเกินหรือเปล่า Johnny เกมเมื่อกี้คือ Johnny แบกมากนะ คือผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยอะวางระเบิดแค่นั้นอะ แล้วก็เก็บเลือดเติมคุณปู่แค่นั้นเลยครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมวางระเบิดไว้ที่ประตูก่อนครับ เช่นเคย เดี๋ยวผมจะวางในบ้านหนึ่งอันเนาะ แล้วก็กระท่อมหนึ่งอันนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับทีมของเราก็จะมี Johnny แล้วก็คุณลุงแฮนนะครับ เกมนี้มีคุณลุงแฮนเพราะงั้นน่าจะทำให้เราสบายใจได้ครับ เมื่อเขาเปิดฟิลหรือว่าวาวเนาะ ขอแวะเก็บเลือดด้วยละกัน
Got him!
เดี๋ยวก่อนมีคนโดนระเบิดผมไง ในบ้านมีคนโดนระเบิดแล้ว ตรงนั้นคือแบบว่าขายดีมากเลยครับ <laughs> ตรงนั้นคือขายดีจริง ทุกคนต้องมาโดนระเบิดอะเพราะว่าประตูนั้นทุกคนน่าจะเปิดปะ จริงๆเกมนี้ผมอยากเติมเลือดปู่ให้เลเวลหนึ่งก่อนแล้วเนี่ย เพราะว่าเพื่อนเอา add-on encounter มาครับ เพราะงั้นถ้าเขาสู้เราเนี่ย เขาน่าจะมีโอกาสแพ้มากขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปเก็บฟิวระเบิดก่อน แล้วก็มา craft ระเบิดครับยายเอ๋ มีคนขึ้นมาหรือยัง ผมว่าน่าจะยังนะ น่าตกใจ ตกใจระเบิดเนี่ย น่าจะยังไม่ขึ้น เอ้า มันเปิดประตูเสร็จแล้วไง ไอ้นี่ เปิดปะ ผมว่าเปิดชัวร์ เจอไง Leland เหรอครับ อุ้ยเราผลักเลย เกินไปเปล่า ย่อใส่ด้วย ไอ้นี่ เกินไปมากครับ น่าจะขึ้นไปข้างบนปะเมื่อกี้ เมื่อกี้มาเรียอยู่ข้างล่างนะครับ
We're gonna finish this conversation in a jailhouse if one of them kids gets loose.
เอ้าเขาอยู่ข้างล่างเหรอ ไม่ได้ขึ้นเหรอครับ ผมนึกว่าเขาขึ้นไป เดี๋ยวผมขออนุญาตคราฟระเบิดก่อนแล้วกัน ตรงนี้ไม่มีเลือดเลยเหรอ อุ้ย ตรงนี้ไม่มีถุงเลือดเลย แย่แล้ว เดี๋ยวก่อน ประตูนี้เหมือนเปิดแล้วปะอ๋อยัง เมื่อกี้คือเห็นไฟฟ้าของคุณลุงแฮนไม่ทำงานครับ แฮนอยู่นี่ Johnny อยู่นู่นครับ เดี๋ยวก่อนไวแอดทำไร มันอยู่ข้างหลัง Johnny น่าจะเข้าข้างในครับ ใช่หรือไม่ เอาหายไปแล้ว อาจจะนั่งอยู่ครับ อืม ไม่อยู่เหรอ เดี๋ยวก่อน วิ่งมาฝั่งนี้เหรอครับ ไม่อยู่นะ ไวแอดหายครับ แต่ Johnny คิวไปได้หนึ่งตัวแล้วนะ
You're in the garbage now.
มีคนโดนระเบิดผมไง อันนี้น่าจะกระท่อมครับ ประตูกระท่อม เดี๋ยวขออนุญาตคราฟระเบิดก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ไวแอดหายไปเลยอะ อยู่ตรง นั้น
You must be get back here and take this pounding.
มันอยู่ตรงนั้นครับ เอาแล้วตายแล้วนี่ เดี๋ยวก่อน เกมนี้ไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วแน่เลยอะ
Y'all about to see my serious side.
น่าจะแบบ เพื่อนเล่น หมด
Get over here and take what's coming to you.
เอายังไม่ ตายเหรอ เมื่อกี้ผมคิดว่า execute ไม่ใช่เหรอครับ คุณลุงแฮน นี่ไง เจอผมไงครับ แล้วเจอผมลาดไง คุณลุงแฮนตีตั้งนานครับ แต่เจอผมลาดไงครับ ผมมาทีเดียวแล้วได้เลย ได้คิวเลย เมื่อกี้ไวแอนน่าจะเป็นคนโดนระเบิดผมข้างล่างนะน่าจะวิ่งกลับ
A one and a two.
ไปข้างล่างแล้วก็
Come on!
โดนระเบิดครับ เดี๋ยวก่อนใครมันมาทำร้ายคุณปู่เรา เดี๋ยวเราวางไปก่อนนะตรงนี้ เดี๋ยวอีกหนึ่งอันผมไปวางไว้กับคุณปู่แล้วกันครับ เพราะว่าเกมนี้เรามี add-on encounter เนาะ เพราะงั้นเราต้อง save คุณปู่หน่อย เฮ้ย มีคนใส่ฟิว ไม่ใช่ฟิว วาวครับ มีคนใส่วาวตรงนี้ มาเรียฟอเรสปล่อยไปก่อน เราขออนุญาตปิดกันครับ ไม่งั้นเดี๋ยววาวเปิดแน่นอน กลับมาแทงหลังไปเนี่ย ไม่มาครับ
If you're looking for sympathy, it's in the dictionary
ขออนุญาตครับ ระเบิดกันนะครับ แล้วก็ไปเติมเลือดให้คุณปู่ คุณปู่นั่งไหนนะเกมนี้ น่าจะในบ้านปะอ๋อ ตรงนี้ โอเค สวยครับ ดื่มเลือดครับคุณ
Here, this ought to spring you to life.
ปู่ แล้วก็ร้องดังๆเลย เหมือนผมได้ยินเสียงใครเดินอยู่ข้างล่างปะอุ้ยเดี๋ยวก่อน มาเรียมันเอา perk มา มันเอา perk ขวดแตกมาครับ ทำให้เราเติมเลือดได้น้อย น้อยลงครับ อยู่ตรงนั้นเหรอ มานี่สิ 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 ระเบิดไง
Bonus body.
ก็เจอระเบิดผมไงครับ ไม่นอนอีกเหรอ ไม่นอนอีกเหรอ อืม ตายได้ยัง โอเค นึกว่าจะไม่ตายซะแล้ว คือโดนระเบิดไปขนาดนี้ จังๆ ไม่ตายก็งงอยู่นะครับ เราจะเติมเลือดแบบครบอยู่แล้วอะเมื่อกี้ เราจะได้ใช้ Encounter เลยครับ จะมาเรียนมาแทง ไอ้นี่ แต่ตายไปแล้วครับ ถือว่าดี เดี๋ยวเก็บระเบิดไปก่อนนะ ขอคราฟหน่อยละกัน แถวนี้มีเลือดปะโอเค ถุงเลือดอยู่นี่ครับ ขอคราฟหน่อยนะ โอเค เรียบร้อย รอบนี้เราเติมน่าจะ
Crack that skull, Daddy.
น่าจะเล เวลหนึ่งแล้วครับ
Break that neck.
เพราะว่ามาเรียตายไปแล้วเนาะ
Daddy's driving.
เมื่อกี้เขาไม่ได้ Sweet Talk ด้วยปะ ผมว่าน่าจะใช่ โอเค เลเวลหนึ่งแล้วครับ รอบนี้ใครจะสู้กับผมมาสู้ได้เลยครับ Leland เอ้าตายแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย
I saw something sitting on your bed.